Apollo to Vesta.
อพอลโลถึงเวสตา
We're on the scene.
พวกเราอยู่ในที่ เกิดเหตุแล้ว
Any word from Vulcan or Minerva?
มีข้อความจากทีมวอลแคนหรือมิโนวาไหม
They've taken casualties.
พวกเขาได้รับ บาดเจ็บ
I don't know how many.
และฉันก็ไม่รู้ว่ามีเยอะเท่าไหร่
Last known location was just south of Tiber Island.
ล่าสุดที่ ฉันรู้ ที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเกาะไท เบอร์
Anything more precise?
มีอะไรที่ชัวร์กว่านี้ไหม
No, they're not responding.
ไม่ พวกเขาไม่ได้ตอบกลับมาเลย
Shit.
เวละ
Copy that, Vesta.
เข้าใจแล้วเว สตา
We're moving.
พวกเรากำลังจะไป มา อันนี้คือเรากำลังจะไป หาใครเพิ่มไหมเนี่ยเอา
I'm gonna say it again. This plan
ฉันจะ พูดมันอีกครั้งนะแผนนี้มันทะเยอทะยานมาก
was too ambitious.
จนเกินไป
You want to hide forever?
แล้วนายจะให้ซ่อนตลอดไปเหรอ
Vulcan SWAT are dead. You know it.
วอลกัน ทีมอะตายไปแล้วเธอก็รู้นี่
So are Minerva. It's over.
ทีมมิโนวาก็เหมือนกันมันจบแล้ว
How about you shut the fuck up and kill some zombies?
หุบปากไปเลยนายจะเอาแต่ฆ่าซอมบี้อย่างเดียวอย่างนั้นเหรอ หมดยัง โอเค เปิดมาก็เถียงกันเลย โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยฮะ แล้วเราก็อยู่ในเกม World War Z กันเป็น part ที่ 5 จาก part ที่แล้วที่เราไปช่วยทีมวิศวกรใช่ไหมแล้ว part นี้เราได้มาทำอะไรต่อวะเนี่ย
Let's keep the noise to a minimum.
เอาไปว่าไปก่อนแล้วกัน แถวนี้มีอะไรไหม เฮ้ยล่าสุดผม up skill ไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเราไม่ได้สตาร์ทพวกอาวุธ type heavy มาวะเนี่ย เดี๋ยวนะโอเคมา เจออะไรไหมครับฮัลโหลเจอผีด้วย save ความแม่นยำนิดนึง <laughs> อูเล็งนานมาก โอเคไปเถอะ ไม่ต้อง test เยอะหรอกแค่แบบพอ warm หอมปากหอมคอพอแล้ว แล้วเราก็ลุยเลยฮะ นี่เข้าได้ไหมไม่ได้เอ้ยตรงนั้นทางไปได้นะเอาจริงๆเอ้ยนี่ไงโอ้แต่มันก็เป็น Uzi ซึ่งก็ เราถืออยู่แล้วอะ เข้ามาทำไมครับฮัลโหล
Our road is blocked. What do we do?
ถนนนี้ถูกปิดอะจะให้เราทำยังไง
Gotta go through the hospital.
ต้องผ่านทางโรงพยาบาลอะอยู่ใกล้ๆนี้แหละ
Stay close.
โอเคมา แถวเนี้ย ระวังตัวกระโดดด้วย ไม่มีอะไรเลย ผมจะพยายามหันเมาส์ช้าๆแล้วกันนะทุกคน แต่ถ้าเกิดแบบลืมตัวไงบางทีมันมาเยอะ แหม กูก็นึกว่าตัวกระโดด อันนี้อะไรอ่ะ
Yeah, sure, why not?
ปืนสั้นแบบ ยิงเร็วเหรอเขาเรียกว่าอะไร อุ้ยเพียบฮะ เอาระเบิดไปเลยแล้วกัน
Keep quiet!
แหลก
Reloading!
นี่ไงนี่ ไงดูมันดักดูมันดักเฮ้ยเดี๋ยว
I see the lurker! That was so close!
เดี๋ยวแล้วไหมล่ะ มาเลยครับมาเลยฮะ โอเคได้อยู่ได้อยู่เล็กๆจอยแบบนี้เราเอาปืนสั้นไปก่อนก็ได้ ขวานเราก็มี ตายยัง เฮ้ยเดี๋ยวมาจากไหนเนี่ย นี่เนี่ย ดูความไม่ยอมโหมซะก่อน บอดแม่งเอาไปกินหมด เยี่ยมเลยไม่มีสัญญาณต่อต้าน มา เฮ้ย เอ้า ข้างนอกมันยังไม่จบกันอีกเหรอ ไอ้นั่นยังไม่ตายเลยนั่นอ่ะ <laughs> ยิงมันดิเพื่อน โอ้โหโอ้โหยูซี่ยิงไม่เข้าเลย เว้ย
Big guy's down!
ต้องแบบให้หมวกกันน็อกมันแตกอะถึงจะตาย มีอีกไหมเนี่ย ฮะ
Don't forget to salvage anything useful.
ฮัลโหล อย่าลืมเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปด้วย ล่ะ
Not today. We need to find Minerva.
ไม่ใช่วัน นี้ พวกเราต้องหาทีมมิโนวาให้เจอก่อน เออ ยิงได้ ยิงได้ กูมัวแต่อ่านชอบอยู่ก็เลยลังเลว่ามันยิงได้จริงหรือ เปล่า
Anything worth it? I'm reloading!
เฮ้ย เอามา ลูกซองแบบ heavy จัดมา
Going to rip them apart.
ขอดูทางนี้หน่อยนะครับ โอ้ใครเขาเดินมาตายตรงนี้วะ รอยเลือดยาวมาเลยนะ ระแวง กูระแวงมุมเป็นนิสัยไปแล้วอ่ะ ติดเป็นนิสัยไปเลยอ่ะ
I think we're being.
พวกมันเข้ามาจากทุกที่เลย ถอยกลับ
Get to safety, Tellus.
หาที่ปลอดภัยซะ
Okay, everyone. Quiet as we can.
ชักไม่ดีแล้ว
I hate hospitals. Let's get out of here.
เฮ้ยเอาให้หมด เอาให้หมด ทางนี้ไม่มีอะไรโอเค เดี๋ยวผมขอไปเช็คทางนู้นนิดหนึ่ง มันจะมีทางไปได้ อ๋อมันก็ทางเชื่อมกัน อ๋อมาทางที่เรามานี่เปล่า อะไรของผมอะ เฮ้ย เดี๋ยวมาจากไหนครับ โอ้โห มาทำไมก่อน reloading แตก เราควรเดินผ่านทางนี้ไหม หรือเราควรเดินผ่านทางนี้ปะ มันจะมีเซ็นเซอร์อะไรทำให้เกิดเสียงไหมเนี่ย สถานที่แบบเนี้ย หรือผมคิดมากไปเอง แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มา ทางนี้ล่ะครับ
Some poor bastards stuck in here.
มีเวรบางคนมันอุดตรงนี้ไว้อะ เฮ้ย เสียงเหมือนตัวกระโดด พวกเรากระจายความสวยผ่าน Trust River คืออะไรวะ บางศัพท์แม่งผมก็ไม่รู้เนี่ย เวสต้า เรามีพัสดุที่กำลังจะผ่านมา โอ้ยิ่งแปลกูยิ่งงง <laughs> เสียงเหมือนใครมันร้องอะไรวะ ไอตัวร้องอ่ะ
Gas bag's gone.
โอเค นี่ตายง่ายอยู่ อุ้ยมีถังแก๊สด้วยระวัง ไอ้นี่ตายปลอม ไอ้นี่ตายปลอม มึงไม่เนียนหรอก เอ้า ยิงหัวไปแล้วไม่ตายอีกเหรอ อะไรครับ
Lurker gone.
<laughs> อะไรครับ ผมระแวงอยู่ตลอดไม่ต้องห่วง อันนี้ผมบอกเลยผมจะไม่โดนตะครุบอีกอ่ะ ผมแบบ ซ้อมมาดีแล้ว ที่ทางที่เรามาปืนเมื่อกี้ก็ไม่น่าใช้ใช้ยูฟี่ดีกว่า เสียงมันหนู เสียงมันหนู มีการต่อต้านอย่างหนักตามบอโก้วอเตริโอ พวกเราผ่านไปไม่ได้ ผีเยอะเหรอ ไม่มีโอเค ได้ โอ้ผมหาระเบิดนี้เปิดไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าพวกคุณได้ยินเราประจำพื้นที่ไว้มีใครอยู่บ้างได้โปรด
This is Apollo. Luca!
นี่ทีมอพอลโลนั่นลูก้าเหรอหรือว่าคาร่าล่ะเวละเอาสัญญาณหายมันมาแล้ว เดี๋ยว ตัวระเบิดที่เรายิงกันนานขนาดนี้เหรอมีถังระเบิดแล้วรอจังหวะก่อนโอ้มันยังไม่เยอะพออ่ะ <laughs> มันยังไม่เยอะโอ้ยเดี๋ยวมึงตกมาจากไหนกันเยอะเนี่ยเพื่อนเฮ้ย ไม่ไหวแล้ว ฟันมาก่อน โอ้ไอตัวล้อมันอยู่ไหนวะ แล้วที่แกโดดมาเพียบเลย ผมหาตัวล้อไม่เจอ ฟันเนี่ยอย่างเดียวเหรอวันนี้ เอาระเบิดไปด้วย นัวเน้นนัวเน้นนัว อย่าบังเพื่อนอย่าบังอย่าบังระวังระวังข้างหลัง มันโดดมาเรื่อยๆหรือเปล่า แล้วทำไมกูยิงไม่โดนเลยมันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ฝูงซอมบี้เทมาจากด้านบน ฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
Hold if you can, Saturn.
นิ่งไว้ ถ้าคุณทำได้เดี๋ยวเอากระสุนไปให้
Ammo's coming.
โอ้โห มันมาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอเพื่อน <laughs> ข้างหลังเมื่อกี้เรายังไม่ได้เช็คเลยว่ามีอะไรไหมไม่มีเนาะไปงั้นไปกัน เฮ้ย มีปะเนี่ย โอเคไม่มี
Hurry! Over the bridge!
เฮ้ยเร็วเข้าเราต้องข้ามสะพานไป เดี๋ยวขอแว้นนิดหนึ่งนะ
Sneak through if we can.
อะไรอ่ะ เฮ้ยปืนระเบิดโอ้โหลูกซองนี้ผมยังไม่ได้ใช้เลยเราคงต้องงัดออกมาใช้มั่งแล้วแหละ อะไร เสียงอะไรวะ
Hey! You hearing that?
เฮ้ยพวกได้ยินนั่นหรือเปล่า
Gunfire up ahead.
เสียงปืนอะอยู่ข้างหน้าเราเลย มาเพื่อนมา
Go, get onto the bus!
ขึ้นไปบนรถบัส เร็วเข้าเร็วเข้า เพื่อรอดชีวิตอยู่ เดี๋ยวขอเช็คทางขวานิดหนึ่งมันมีกล่องให้เราเปิดด้วย
What have we got?
ลูกซองอีกแล้วเหรอเอามาเอามา
Yeah.
ดีกว่าใช้ยูซี่เหรอวะ
There's the screamer!
เน้นหนูเน้นแรงเน้นแรง เสียงลูกซองนี่มันสะใจจริงไอ้ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอระเบิดไปก่อนเลย เอ้ามันไม่วิ่งมาด้วยไอ้หมอนี่มันรู้เกมฮะรู้เกมเหรอเอ้ยเดี๋ยว เอ้าปีนรถทำไมมึงสรุปมึงจะปีนแล้วมึงจะทำอะไรเนี่ยโอ้โหบอดตบอย่างเดียว บอดแม่งมีดฟันเลย อะไรอ่ะ
APC at the gas station!
โดนหุ้มเกาะที่ปั๊มน้ำมันเหรอ ฝาใจไว้ลูกซองเนี่ย อะไรบอกแล้วว่าอย่าไม่โดนตัวคุบ สักทีหนึ่งละ part เนี่ย ระเบิดน้ำร่องไหมอันนี้มันทีมมิโนว่านี่หว่านึกว่าตายไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยยังอยู่อีกเหรอมาทำไมไอตัวพ่นยาฆ่าแมลง ปกป้องพวกเขาไว้1 นาทีทีมอพอลโล
Dig in where you are, Apollo.
ประจำพื้นที่ของพวกนายไว้ฝูงซอมบี้กำลังเข้ามา เวรละ
Electric grenade in position.
เอาไงดีวะเนี่ย รถหุ้มเกราะทางซ้ายไม่มีคนประจำการอยู่แต่มันก็มีป้อมปืนอัตโนมัติ
For ammo to reload.
เช็คดูรอบๆเผื่อจะเจอกระสุนแล้วก็เอาไป reload ซะ เช็คดูรอบๆเหรอ นี่มี RPG อยู่อันนี้อุ้ยมี snipe ด้วยเอา snipe ดีกว่าไหม ผมว่ามันน่าจะมาระยะไกลจากทางนู้นอ่ะแล้วเราก็แบบเอา
Let's get noisy.
snipe จัดให้มันก่อนเลย ขอดูทางนี้นิดหนึ่งนะครับ
Need to reload the
อะไรครับผม อ๋อกล่องกระสุนโอเค
Ammo for the APC turret.
อันนี้ไปไม่ได้แสดงว่ามันมาทางนี้ได้ด้วยจริง ขอไปเอากระสุนก่อนแล้วเราก็เริ่มเลย ทางโน้นก็ยังไม่ได้เช็คแต่ช่างมันแล้วกัน มา พักสไนรอแล้ว
You asked for this.
แล้วเราก็เอากระสุนมา reload ป้อมปืนก่อนนะ
Turret's fully loaded.
โอเค
Lots of incoming!
มาจากทางไหนฮัลโหลบอกกู ด้วย
Swarm on the left.
จากทางซ้ายเหรอ โอ้มาจริงมาจริง คุณยิงเลยดีไหมเนี่ย รอแกงข้างหลังโอ้ มาเลย ยับ ยับ ยับแบบนี้ โอ้ยทางนี้ก็มาหมดแล้วชิบหาย เอาระเบิดไป เอาไปอีก นั่นแหละ ลูกซองระยะไกลแต่มันไม่ได้เรื่องหรอกยานี่มึงมี RPG เนี่ยมึงใช้ดิ
Rip them apart.
จัดไป มันยิงไม่สะใจเลย RPG ถ้ามันได้สักแบบ60 นัดอย่างเงี้ยบอกเลยมอนแตกเดี๋ยวยิงไปก่อนนะกูขอไปเอาระเบิดแป๊บนึง ได้แล้ว เอาไป อีกลูกนึง เดี๋ยว มีแต่ศพนั้นที่ลอย <laughs> ไม่มีพวกมันลอยเลย มาละมาละมาละ ได้อยู่แบบนี้ reload reload
That can't be all you've
มามามา ขอเยอะๆขอเยอะๆเดี๋ยวแก๊งทางนี้ด้วย วิ่งใส่เลยแล้วกัน ติดรั้วดิติดรั้วติดรั้ว <laughs> วิ่งไปไหนฮัลโหล มามามาหมดยังไอ้นี่ติด แห้งยังแห้งเรียบร้อยโอเค ทางขวาเหรอได้และใครมานอนเองแม่งตรงนี้ครับ เดี๋ยวหลังโดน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  ขอระเบิดก่อน ยิงให้กูหน่อยเพื่อน มาอีก เฮ้ยเดี๋ยวใครตบหลัง ข้างหน้ามาข้างหน้ามาข้างหน้ามาโอ้ยมาเต็มมาเต็มมันมาเต็ม มาเต็มจริง มันมาเต็มจริงทุกคน frame rate ถึงก็ตกเลย <laughs> ไอ้เหี้ย คน reload แป๊บนึง เดี๋ยว อย่าคิดจะมาตรงนี้ได้ โอ้บอดโดนบอดโดน เอ้าเดี๋ยวโอ้โหกูไม่โดนตะคุบกูก็โดนนี่ทุบอยู่ดีเพื่อนกูโดนเพื่อน ยิงหลังมันยิงหลังมัน ยิงหลังเธอโอ้โหไม่ได้ยืนอีกนานไปเลย กูเกือบแห้งแล้วเลือดเหลืออยู่ครึ่งหลอด ไอ้ไม่พ่นยาเข้ามาแรงเห รอ
Finished off the infector.
โอ้โห
I guess I'm not done yet.
อีตอนมันโดนทุบเนี่ยเราอุตส่าห์แบบอ้อมไปข้างหลังยิงมันให้เว้ย เฮ้ย นี่ปืนอะไรอะปืนนี่อีกแล้วเหรอ ไม่เอาดีกว่า เอามาแล้วรถ แล้วไง เดี๋ยวขอไปเอากระสุนก่อน อ้าวชิบหายไม่มีกระสุนเวรละ เฮ้ยยิงมายิงมันไป เฮ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ แตก
Okay, Apollo. Get them to the Vatican.
โอเคอพอลโลพาพวกเขาไป วาติกัน
Loud and clear, Vesta. We're moving.
ดังและชัดเจนเวสต้าพวกเรากำลังจะไป ลืมใช้ mortar วะ <laughs> เอาจริงๆนะ โอ้ไปตาม เฮ้ย
Here's the lurker!
อุ้ย ไม่ครั้งนี้มันตะครุบเราช้าวะ <laughs> ปกติมันจะเรียกตะครุบกูไม่ใช่เหรอ ระเบิดโอเค ไปกันต่อดีกว่า มีไหมเนี่ย ไม่มีแล้วนะ ตามไม่ทันหน่อยทีมอพอลโล
Talos squad reports that cleaned out Objective Shapeshifter.
ขอรายงานทีมพวกคุณว่าพวกเขาได้เคลียร์พื้นที่คลีสแคนฟิโอแล้ว แล้วอะไรต่อว่าอ่านไม่ทัน ปลอดภัยปลอดภัยถ้ามีรถนี่มาด้วย เคลียร์ไปแล้วบางส่วนนะทีมอพอลโลพวกเราอยู่ใกล้ๆนี้ เวลาอ่านปั๊บเนี่ยจะขึ้นมาได้ไหมโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มันเลงกู ช่วยกูด้วย เฮ้ยรถโดนรถโดนรถโดน อีนี่ก็ แหมตบกูชิวเลยนะ reloading เฮ้ยผมต้องเติมกระสุนให้มันว่ะ เติมไงอะ เติมไม่ได้ <laughs> หายละ ตัวร้องอยู่ด้านบน มาเดี๋ยวไปทางไหนขวาใช่ไหม ไอ้มีอะไรให้กูฟาร์มแล้วบอกวะ ไม่มีแล้วกูไม่กล้าไปด้วยไปเถอะ
Radio Vatican.
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าบานเลย พูดระเบิดมัน ผมปาอะไรของผมวะ
On the final push.
เออ
Going to it.
ได้ตามมา นี่ยิงนัวยิงนัวเน้นนัว reload ก่อนขอ reload แป๊บนึง ลูกซองนี่ยิงมันจริงนะ ลูกซองรัวนี่คือที่สุดแล้ว ดีกว่าลูกซองชักเยอะ ไปเร็วไปเร็ว ไปอยู่ไปอยู่ นี่ไง เจอ M4 บ้างไหม กูชักอยาก ได้ M4 แล้ว
They worth it?
พยาบาลเหรอไม่เอาหรอกใครเขาใช้กัน โอ้ โหข้างหน้าเต็มว่ะ นี่ไง ฟันยับ ฟันยับ reloading
Put your foot down, Luca.
หลังแอน เพื่อนมาเร็ว เราเจอประตูแต่มันไม่ยอมเปิด อะ
There could be a way to open it from the inside.
ตรงนั้นอะมีวิธีที่จะเปิดมันได้อยู่นะ จากข้างในเหรอแล้วมันเข้าไปทางไหนวะเอาชิบหายแล้วมันมาแล้วเพื่อน ทางนี้เหรอ หาแล้วมันจะมี ตัวโดดใส่กูไปเดี๋ย โอเคไม่มี ระวังระวังแต่เรานี่ไงนี่ไงนี่ไงว่าแล้วมันต้องมี กลิ่นมันฟ้องไอ้หมอเนี่ย เปิดแล้ว
We got the keycard reader on this side.
พวกเราเจอเครื่องอ่านคีย์การ์ดแล้วแล้วไงต่อ
We'll check pockets.
พวกเราจะเช็คกระเป๋าแต่ก่อนอื่นเลยขอระเบิดก่อนแล้วกันนะฮะ
Explosives.
อันนี้ปืนอะไรอะ SMG เหรองั้นเปลี่ยนมา SMG มา
Yeah, sure, why not?
แล้วก็ขอกระสุนด้วยโอเคสวยงาม ขอใช้พยาบาลด้วย ไหนบอกไม่มีใครใช้กัน <laughs> เลือดกูเหลืออยู่ครึ่งหลอดแล้วอะ
Don't think they know we're here.
Okay.
โอ้ มา
Watch for explosives.
อย่านะเฮ้ยเดี๋ยว มันมีเคลมอด้วยวะ มีคีย์การ์ดไหม มันไม่น่ามีง่ายหรอกเอาจริงๆ
Nothing.
Spread out, hit everybody.
โอเค ยิงทิ้งเลย
I guess I'm not done yet.
แล้วก็ขอ RPG มาก่อน
Let's get noisy.
เรียก RPG ได้ไหมเนี่ย ตามมา เฮ้ยตัวกระโดด
Bomber incoming.
แหม อันนี้ก็ตัวระเบิดเหมือนกัน นี่แน่ มาจากไหนเนี่ย
Swapping back.
แต่ปืนกว่าจะยิงตาย เอาจริงนะ แต่มันก็ปืนมันก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นด้วยเอ้าเดี๋ยวเพื่อนโดน
Stay here.
โอ้กูโดนทุกทางเลยทีเนี้ย หลังมา ใจเย็นเพื่อนใจเย็น หมดยัง หมดแล้วนะ แล้ว เราต้องไปหาตรงไหนอีกวะอ๋อตรงนี้โอเค
Nothing.
ไม่เจอ มันชี้มาทางนี้ เดี๋ยวนะเปิดปุ๊บมันจะเจออะไรหรือเปล่า เตรียมควักระเบิดไว้เลย โอ้คิดไปเองพญา กินเยอะเกินไปมึงอ่ะ มีระเบิดเอ้ยเรา ยังไม่ได้ใช้เลย
We should sneak through if we can.
ด้วยซ้ำปะ ได้มาแล้วไปเถอะ ไม่น่ามีแล้วละ เฮ้ย มาจากไหนก่อนฮัลโหล โอเคพวกกระจิบกระจอย อ่ะ เดี๋ยวมันเป็นคีย์การ์ดไม่ใช่เหรอ <laughs> ทำไมมันกดรหัสเอาอ่ะ โอ้มันใช้ได้ประตูเปิดแล้ว มา แหมขับช้าซะด้วยนะเรา ทำไมไม่ให้รถหุ้มเกราะมาอีกสักคันหนึ่งแล้วขับพร้อมกันอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเป็นคนขับเองก็ได้ ทุกคนไว้ใจฝีมือในการขับรถของผมทุกเกมอ่ะ ไม่ตายหมู่ก็ตายเดี่ยวอ่ะบอกไว้ก่อน ข้างหน้าเนี่ยมี something แน่นอนนะ
I see the lurker.
มาจากไหนอีกเนี่ยโอ้โห
Reloading.
เฮ้ยเดี๋ยว frame ตก frame ตก frame rate ตกผีออกมาตอนนี้เนี่ย เออโอ้โห ผีเยอะแม่ง frame ตกจริง เอาให้หมดเอาให้หมดเพื่อน reload reload เราต้องเล็งเหนือหัวมัน โอ้กายับกายับ กายับ การไปก่อนการไปก่อนเดี๋ยวมันตายเองเลย ไอ้ข้างหลังไม่รู้มันโดนอะไรเอาระเบิดไปก่อน <laughs> เอาระเบิดก่อนเถอะ เออ เอานัวเอานัวเอานัว ตามมาเพื่อน
Have to reload.
เยี่ยมมากเลยทีมอพอลโล ไม่ต้องชมหรอก จะมีรังกระสุนให้เราหน่อยได้ไหม โอเคไม่มีคนตะครุบเสียงอะไรวะ แล้วนี่ผมจะโหลดกระสุนให้มันได้ยังไงเนี่ยมันขึ้นไป โหลดกระสุนให้มันไม่ได้อะ หมดยังกูเหลือแค่ไม่กี่แม็กแล้วนะ ทีมอพอลโลคุณยังอยู่หรือเปล่าเพราะเราได้ยินเสียง ใช่นั่นเราเองพวกเราพาเพื่อนมาช่วย นี่ทีมเวสต้าพวกคุณประจำตำแหน่งไว้เวสต้าเหรอ เซเทิลรายงานว่ามีฝูงซอมบี้อยู่ในเส้นทางอยู่แถวพวกคุณเลยไม่รู้ว่า <gasps> กูยิงแบบไม่มองเลยแม่งต้องอ่านซับไปด้วย จะบ้าตายเถอะกระสุนกูหมดแล้วกูเหลือแค่11ลูก เอาถึงพอดีโอเค เอาบอดวับ เข้ามาข้างในลูก้ารออยู่ในรถบรรทุกไว้เดี๋ยวฉันจะบอกให้นายรู้ก็ต่อเมื่อพวกเราพร้อม uplink แล้ว uplink เหรอสรุปเรามาทำอะไรวะ เฟเทนจะยังคงติดตามฝูงซอมบี้อยู่เอาหายไปก่อน แม่งเอ้ยไปไวชิบหายขอกระสุนด้วยครับ นี่ปืนอะไร โอ้ยปืนนี้อีกแล้วเหรอไม่เอา reload ก่อน
Guess I'm not done yet.
Okay, everyone, quiet as we can.
เราต้องดีไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยว
Should hold them back.
หาที่ติดตั้งปืนก่อนไหนๆก็ไหนๆละ เราจะต้อง defense แบบนี้เนี่ย
Auto turret is online.
อะไรอ่ะกับดักไฟฟ้า มัน ผมว่ามันมาข้างหน้านี่แหละ
Let's hope the power lasts.
โอเคมีอะไรให้เราฟาร์มอยู่ไหม ระเบิดได้ แล้วทางนี้อ่ะ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย
Found some defenses.
ตั้งตรงไหน เฮ้ย ข้างบนได้ โอเค งั้นแสดงว่าถ้ามันหายไปทางนู้น ก็ถูกกันแหละ กูคิดถูกแล้ว
The 50 cal is up.
มันมาจากทางนู้นนั่นแหละ อย่างแรกเราจะคุมใช้ mortar ก่อนใช่ไหม แล้วก็ถ้าหมดปุ๊บ ผมจะวิ่งขึ้นไปคุมปืน machine โอเค ตามนั้นไปทุกคน ปฏิบัติอีกอย่างหนึ่งเราก็มี RPG ด้วย อ่ะ รอละ ครั้งนี้แหละ mortar ผมจะต้องมีประสิทธิภาพ เดี๋ยว
Look!
เฮ้ย โอ้
Reloading!
ว่ามึงมาจากทางนู้นได้ยังไงวะ มาแล้วมาแล้ว เอาเลย ต่อเนื่อง นี่ ต่อเนื่อง นี่ ระเบิดน้ำร่อง ระเบิดน้ำร่องโอ้โห ไปหลัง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  โอ้ยตัวนี้ยังอึด โอ้ขึ้นไปคุมปืนนิดหนึ่งครับ มาฝากเดฟด้วยเพื่อนฝากเดฟข้างล่างด้วยเดี๋ยวกูกาดเอง
I'm here! Come get me!
เพียบเพียบ เอาให้ยับเอาให้ยับอย่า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  จะปีนรั่วมา ไม่ต้องมาไม่ต้องมา เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหผมโดนฉีด ใครมันมาฉีดเอ้าไอ้นี่มึงยังไม่ตายอีกเหรอ บ้าไปแล้วนะ หมดยังหมดยัง ฮะ หมดแล้วเหรอ หรือไม่ได้ใช้ RPG นะ
We're ready for uplink calibration.
พวกเราพร้อมที่จะ uplink แล้วลูก้าขับรถเข้ามา ทีมอพอลโลต้องการให้พวกคุณปกป้องรถหุ้มเกราะเอาไว้ โอเคมาเพื่อน
Watch that Reaper!
โอเค ชิบหายแล้วในบ้านมาเต็มเลย RPG ไหม เฮ้ยมันยังไม่เยอะพออ่ะมันยังไม่เยอะพอ <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีลังเลด้วยนะ มันต้องมาเยอะกว่านี้ผมถึงจะใช้อ่ะ เสียงใครมันกรีดร้องอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ผมเอากระสุนก่อนมา โอเคขอบคุณครับ เฮ้ยเดี๋ยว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 
Lurker down!
โอ้ยดีนะมันติดรถอยู่ ไม่งั้นมันตะครุบผมได้แน่แล้วว่าผม reload อยู่ด้วย ไม่เราจะไม่โดนตะครุบแม้แต่ครั้งเดียวพลาดเนี่ย ผมไม่คำมั่นสัญญาอุ้ยเหมือนเป็นที่เดฟอีกแล้วอะ สถานที่แบบนี้เอามึงยิงอะไรกันนะ เฮ้ยมันยังไม่เหรอ
Our city!
ฮะ
I guess I'm not done yet.
หนึ่งแม็กหนึ่งศพ เอ้ยอูข้างหน้าไหมระเบิดก็ไม่มีอีก ยิงไปก่อนยิงไปก่อนอพอลโลพวกเราต้องการให้พวกคุณไป reset เบรกเกอร์ให้หน่อยพวกเขาต้อง reset ให้ไวแล้วก็ต่อเนื่องไม่งั้นพวกเราจะสูญเสียเอา สับแม่งไปไวจังเลยนะไอตัวใหญ่มาด้วย คุณต้องไม่ใช้เวลานานในการ reset สวิตช์ไปเร็ว ยังเหนื่อยขอพักแป๊บ นึง
Infector, right there!
ไม่เรา reset เบรกเกอร์ โอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
Infector.
แม่งข้างในด้วย โอ้กระสุนหน่อย
Got the defense kit.
มาปดุกมีบอทมากับกูด้วยไหมเนี่ย เดี๋ยวกูโดนตะคูไม่ใช่อะไรหรอกกูกลัวเวลากูมาคนเดียวเนี่ย แม่งเอ้ยเอาหนึ่งที่เสร็จแล้วแล้วอีกที่หนึ่งอยู่ทางนู้นใช่ไหมมัน ต้องมี ตัวระเบิดมาที่มาแล้วช่วยกูด้วย โอ้กูต้องวิ่งหนีออกมาคนเดียว <laughs> ดีนะพวกมึงยิงช่วย เรารีบไป reset กันเถอะ เดี๋ยวนะไปไงอ่ะ นี่เข้าไม่ได้ อ๋อตรงนี้โอเค มาแล้วมาแล้ว โอเคเสร็จแล้ว หาแล้วไอ้พวกนี้มาไงเนี่ย ไปเร็วไปเร็ว ต้องรีบกลับมากดอันนี้อีกรอบหนึ่ง ด่วนด่วนด่วน13 12โอ้ยยังไงก็ทันเรียบร้อยโอเค ไปเพื่อน uplink ต่อ ต่อกับเพื่อนอีกรอบหนึ่ง ไปได้ยัง ให้กู defense อีกเหรอเนี่ย ไปบอกคนนั้นมันไปประจำการข้างบนเลยเพื่อนระวังตัวใหญ่ระวังตัวใหญ่ ระวังตัวใหญ่นะ เรียบร้อยแล้ว เอาเดี๋ยว <laughs> บอดโดนบอดโดน พอเราต้องการเวลาอีกหน่อย ไม่มีเวลาแล้วพวกผมซอมบี้กำลังจะมา
Time.
กูยิงแบบไม่มองเลยนะ จิบหายมันมาทางขวาเอ้ยมันมาทางซ้าย เดี๋ยวนะแต่ location มันบอกว่าทางขวานะเพื่อนแล้วแม่งเพียบเลย เตรียมตัว มาโอ้กูจะเอาแก๊งไหนก่อนดีวะมาเยอะขนาดนี้ กัดไปเลยแล้วกัน ขาดยับขาดยับ ขาดยับ มันติดรั้วอยู่ มาเร็วมาเร็วช่วยกูเดฟหน่อย โอ้โห
That can't be all you've got.
เป็นชีวิตจริงนี่กูวิ่งหนีดีกว่ากูไม่สู้หรอกแม่งโคตรเยอะ Reloading เดี๋ยว ยังไม่โก ชิบหายผมไปยิงโดนถังว่ะ
Got to reload!
ถังไม่มีแล้วด้วย กาไปก่อนกาไปก่อนกาไปก่อน หายกระสุนหมด ขอแป๊บหนึ่งขอเวลานอก กระสุนต้องมาแล้วบัดเนี้ย ขอระเบิดด้วย โอเคยิงกันไปก่อนนะสหาย ขอช็อปแป๊บหนึ่ง ระบบกลับมาออนไลน์แล้วทีมอพอลโลแผงควบคุมอยู่ด้านบนน่ะเยี่ยม
I think that's the last of them.
มาเร็ว เดี๋ยวนะ โอเคทางนี้ ต้องใช่แหละ เฮ้ย เฮ้ย
One dead lurker.
โอ้กูก็นึกว่าไอตัวกระโดดมา แต่ผมก็น่าจะใช่อ่ะเราติดตั้งได้ อ่ะติดตั้งไป ก่อน
Electric grid in position.
อาจจะต้องได้ใช้ก็ได้ โอเค
Apollo, we need you at that console.
กูมาแล้วเนี่ย เรียบร้อยโอเคคุณกำลังถ่ายทอดสดเวสต้า
You're live, Vesta.
My countrymen,
เพื่อนร่วมชาติของ ดิฉัน
you're hearing my voice because we have reached a turning point in this war.
ถ้า พวกคุณกำลัง ฟังอยู่ พวกเรา มาถึงจุดเปลี่ยนของสงครามครั้งนี้แล้ว
We won't run anymore.
พวกเราจะไม่วิ่งหนีอีกต่อไป วันพรุ่งนี้
Tomorrow, we take back Rome.
พวกเราจะเอากรุงโรมคืน ผู้กล้าของเรา
Our brave fighters will converge on the Colosseum for a final push against the infected.
จะสู้และมาบรรจบที่โคลอสเซี ยม เพื่อ ต่อสู้กับผู้ติดเชื้อครั้งสุดท้าย
I ask you
ฉันขอให้พวก คุณเป็นผู้พิทักษ์ของพวกเขา
to be their guardian angels. If you have ammunition, use it.
ถ้าเกิดคุณมี กระสุนก็จงใช้มัน
We need all of you.
พวกเราต้องการพวกคุณทุกคน
Together, we will turn the tide.
มาด้วยกันเถอะ พวกเราจะพลิกสถานการณ์
Godspeed,
สุภาพบุรุษทั้งหลาย
brothers and sisters.
ทั้งพี่ชายและพี่สาว เอาแล้ว โอเคครับทุกคนสำหรับ part นี้เนี่ยผมขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ ถ้าว่าชอบยังไงเนี่ยช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน World War Z ใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ